วังน้ำเย็นมีพระบรมสารีริกธาตุล้ำค่า แดนถ้ำน้ำตกสวย ร่ำรวยพืชเศรษฐกิจ แหล่งผลิตนมโค เติบโตด้วยรู้รักสามัคคี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังน้ำเย็น ภายใต้การบริหารงานโดย นางอารี ลิ้มวัฒนกิติ ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังน้ำเย็น โดยนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สู่การจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา เสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ประชาชนมุ่งเน้นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงการเรียนรู้อย่างทั่วถึง และเท่าเทียม ยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ขับเคลื่อนโดยศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้งหมด สี่ แห่ง และศูนย์การเรียนรู้ชุมชน สาม แห่ง ดำเนินการในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ หนึ่ง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป็นการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการได้รับคุณวุฒิการศึกษาในระดับต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้สถานศึกษาดำเนินการตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อมูลนักศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น หกร้อยสี่สิบ คน แบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษา สามสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยสามสิบสอง คน ข้อมูลนักศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมทั้งสิ้น หกร้อยห้าสิบเอ็ด คน แบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษา สามสิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สองร้อยเจ็ดสิบห้า คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยสามสิบเก้า คน จำนวนนักศึกษาเทียบระดับในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งออกเป็นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้า คน มัธยมศึกษาตอนปลาย หก คน รวม สิบเอ็ด คน และในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักศึกษาเทียบระดับระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เก้า คน และในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดสามสี่ ข้อมูลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็น แปดสิบหกจุดหนึ่งสาม แบ่งออกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้มีสิทธิสอบจำนวน สี่สิบสี่ คน เข้าสอบ สี่สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้มีสิทธิสอบ สี่สิบเก้า คน เข้าสอบ สี่สิบสี่ คน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ นอกเหนือจากเนื้อหาตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองอย่างรอบด้าน ทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และจิตใจ กิจกรรมเหล่านี้ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีทักษะชีวิต สามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ข้อมูลการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจพอเพียง จัดโครงการอบรมให้ความรู้ การปลูกไผ่ซางหม่น สกรระดับอำเภอวังน้ำเย็น พัฒนาสังคมชุมชน จัดโครงการสร้างอาชีพสร้างรายได้ Learn to Earn สกรระดับอำเภอวังน้ำเย็น ทักษะชีวิต จัดโครงการอบรมให้ความรู้เรื่องโรคระบาดในฤดูฝน สกรระดับอำเภอวังน้ำเย็น ผลการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตำบลทุ่งมหาเจริญ เป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสิบห้า คน ตำบลวังน้ำเย็น เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ตำบลคลองหินปูน เป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสิบสอง คน และตำบลตาหลังใน เป้าหมาย หนึ่งร้อยสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ตำบลทุ่งมหาเจริญ เป้าหมาย สี่สิบ คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบ คน ตำบลวังน้ำเย็น เป้าหมาย สามสิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบ คน ตำบลตาหลังใน เป้าหมาย สามสิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน สี่สิบ คน และตำบลคลองหินปูน เป้าหมาย สามสิบเก้า คน ผลการดำเนินงาน สามสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สาม การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชน พัฒนาแหล่งการเรียนรู้ที่มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน และพัฒนาศักยภาพของการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างกว้างขวางและทั่วถึง ส่งเสริมและสนับสนุนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การสร้างเครือข่าย จัดหน่วยบริการห้องสมุดเคลื่อนที่ รวมทั้งเสริมสร้างความพร้อมในด้านบุคลากร สื่ออุปกรณ์ เพื่อสนับสนุนการอ่านและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด ตามที่กระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังน้ำเย็น ดำเนินการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการอ่านของประชาชน ชุมชนชาวตลาด อันจะนำไปสู่การเรียนรู้ที่หลากหลายในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยใช้หลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ก่อให้เกิดพลังอันเข้มแข็งของชุมชน ในการสร้างวัฒนธรรมการอ่าน และส่งเสริมให้ชุมชนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย การส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ออกให้บริการให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยการจัดทำแผนการใช้รถโมบายเคลื่อนที่ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันในการให้บริการแก่นักเรียนนักศึกษาและประชาชน ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังน้ำเย็น ได้รับรางวัลกิตติยศดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษาปลอดภัยต่อเนื่องปีที่ เจ็ด สอง สถานศึกษาสีขาวระดับเพชร สาม สถานศึกษาคุณธรรมต้นแบบ สี่ องค์กรคุณธรรมดีเยี่ยม ห้า ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงระดับสถานศึกษา การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม โดยได้รับรางวัลชมเชย จากผลงานโครงงานเรื่องกระถางเพาะจากก้อนเห็ด การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ไซโชว์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการประกวดทักษะด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อม โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังน้ำเย็น ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังน้ำเย็น ขอขอบคุณภาคีเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอขอบคุณค่ะ